วิ่งไม่ออก ทำไงดีวะ ถามใครดี ลูกค้าซื้อรถใหม่ เฮ้ยพี่ยุทธ
สวัสดีพี่
ลูกค้าซื้อรถใหม่ป้ายแดงไปวิ่งไม่ออกทำไงดี
รถรุ่นไหนครับ
สามแปดศูนย์พี่
อ้าวและลูกค้าเคยใช้ปุ่ม ECORUN Power Mode ไหมครับ
ไม่เคย
งั้นเดี๋ยวผมจะบอกวิธีใช้ปุ่ม ECORUN และปุ่ม Power Mode นะครับ ECORUN นะครับนี่ตรงนี้หน้าปัดตรงนี้นะครับมีปุ่ม ECORUN เนี่ยใกล้ๆที่จุดบุหรี่นะมองไกลๆจะเห็นนะอ่าเนี่ยใต้ใต้ปุ่มแอร์นะครับตัวนี้เวลาติดเครื่องปกติเนี่ยมันจะเป็นระบบ ECORUN นะครับคือประหยัดน้ำมันนะครับ รอบเนี่ยมันก็อยู่ที่นะครับเวลาเร่งแล้วก็เวลาออกตัวนะครับ รอบเครื่องยนต์เนี่ยมันจะขึ้นไปที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับแล้วมันจะตัดลงมานะครับเป็นการ save น้ำมัน แต่ถ้ากรณีที่จะออกตัวนะครับให้กดปุ่มนี้ลงไปนะครับปุ่ม power mode กดลงไปเลย ตึ้งอ่าไฟสีแดงติดนะครับ เวลาออกตัวรถหนักจะเร่งจะแซงจะขึ้นเขาก็ใช้ปุ่ม power mode แต่อย่าลืมนะครับใช้แล้วต้องปิดนะเพราะถ้าไม่ปิดจะกินน้ำมันพอสมควรนะครับก็ใช้งานเสร็จแล้วต้องปิดนะครับ อ่า และมีอีกหนึ่งวิธีนะครับขณะที่เราขับรถลอยตัวแล้วเนี่ยเราจะเร่งจะแซงนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวขวาปุ๊บ ตัวปุ่ม power mode มันจะทำงานอัตโนมัตินะครับเราก็จะเร่งแซงได้นะครับใช้ได้เฉพาะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวซ้ายใช้ไม่ได้นะครับ อยากรู้สาระดีๆนะครับ ติดตามช่องมิสเตอร์เซลและก็ช่องเฮียยุทธนะครับยืนยังเซนะครับ สำหรับคลิปนี้เฮียยุทธและมิสเตอร์เซลลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ